สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชมเรื่องมาทาน Melon นะครับผมนะ มาชมด้วยกันเลยครับผม เป็นผลไม้ของไทยเราเองเนาะ ปลูกที่ chiang rai นะครับผมนะ ของฝากนะครับผมไม่ได้เอามาทั้งลูกเนาะนะครับ ผิวก็จะแบบนี้นะครับผมนะ ราคาก็200กว่าเนาะ เอามาแค่ ชิ้นเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราจะหั่นโชว์กันเลยนะครับผมนะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากนะครับผมนะ ผมจะไม่ปอกเปลือกเนาะจะหั่นทั้งเปลือกนะครับผมนะ วันนี้เลิกงานมาไวนะก็เลยมาจ้าเอกันเนาะเสียงอาจจะดังเล็กน้อยนะครับวันนี้ พี่สาวพี่ชายนะครับมาจ้าเอกันพอดีเนาะ มาตามถ่าย คลิป Melon ให้ชมนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมหวานหวานก็เลยครับ Melon เนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบ Melon นะครับเชิญครับผมเนาะหาซื้อทานได้เนาะ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับไม่เหมือนแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปนี่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่รสชาติก็ อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ รสชาติก็จะแตกต่างกัน เลยนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผม อร่อยกันเลยทีเดียวครับหวานๆนะครับผม หวานๆเลยครับ Melon ครับผมนะ คลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจกันนะผม สวัสดีครับ